พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตระเตรียมเจ้าสาว สัปดาห์ที่หนึ่ง เจ้าสาวเป้าหมายแห่งการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า วันเสาร์ อาราบิกสี่ ผู้ที่ได้รับเชิญมาร่วมงานเลี้ยงสมรสของพระเมสสโปดกนั้นก็เป็นสุข ถ้อยคำเหล่านี้เป็นพระคำที่สัตย์จริงของพระเจ้า วงเล็บหนึ่ง งานเลี้ยงสมรสของพระเมสสโปดกก็คืองานเลี้ยงสมรส ซึ่งก็คืออาณาจักรพันปี ซึ่งเป็นหนึ่งวันในสายพระเนตรของพระเจ้า เป็นบำเหน็จให้แก่ผู้เชื่อที่มีชัยชนะ วงเล็บสอง การได้รับเชิญให้มาร่วมงานเลี้ยงสมรสของพระคริสต์ก็คือการได้รับพร เพราะสิ่งนี้จะนำผู้เชื่อที่มีชัยชนะเข้าสู่การรับสุขแห่งอาณาจักรพันปี วงเล็บสาม งานเลี้ยงสมรสของพระเมสสโปดกในวิวรณ์บทที่สิบเก้าข้อเก้า ก็คืองานเลี้ยงสมรสที่อยู่ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อสอง นี่จะเป็นบำเหน็จให้แก่เหล่าผู้เชื่อที่มีชัยชนะ กอไก่การถูกเรียกคือการได้รับความรอด ในขณะที่การถูกเลือกคือการได้รับบำเหน็จ ขอไข่มีเพียงผู้เชื่อที่มีชัยชนะเท่านั้น จึงจะได้รับเชิญให้มาร่วมในงานเลี้ยงสมรสนี้ เพื่อเป็นบำเหน็จแก่พวกเขา ไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับความรอดจะสามารถมีส่วนในสิ่งนี้ ขอควายเหล่าผู้เชื่อที่มีชัยชนะซึ่งได้รับเชิญให้มาร่วมงานเลี้ยงสมรสของพระเมสสโปดก จะได้เป็นเจ้าสาวของพระเมสสโปดกด้วย สัปดาห์ที่หนึ่ง วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า วิวรณ์บทที่สิบเก้าข้อเก้า ทูตสวรรค์นั้นกล่าวกับข้าพเจ้าว่า จงเขียนไว้ว่าผู้ที่ได้รับเชิญมาร่วมงานเลี้ยงสมรสของพระเมสสโปดกนั้นก็เป็นสุข และยังกล่าวกับข้าพเจ้าอีกว่า ถ้อยคำเหล่านี้เป็นพระคำที่สัตย์จริงของพระเจ้า มัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อสอง อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายเปรียบเหมือนกษัตริย์องค์หนึ่งได้จัดเตรียมงานเลี้ยงสมรสให้ราชโอรสของพระองค์ มัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อสิบสี่ เพราะว่าผู้ที่ถูกเรียกก็มาก แต่ผู้ที่ถูกเลือกก็น้อย เจ้าสาวของพระเมสสโปดกและแขกที่ได้รับเชิญมาร่วมงานเลี้ยงสมรสของพระเมสสโปดกในวิวรณ์บทที่สิบเก้าข้อเก้านั้น ชี้ถึงคนกลุ่มเดียวกัน พูดอีกอย่างก็คือเหล่าผู้ที่ก่อรูปขึ้นเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ก็คือแขกที่ได้รับเชิญมาร่วมงานเลี้ยงสมรส งานเลี้ยงสมรสของพระเมสสโปดกคืองานเลี้ยงสมรสในมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อสอง ซึ่งจะเป็นบำเหน็จของผู้เชื่อที่มีชัยชนะ หญิงพรหมจารีที่โง่ห้าคนในมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อแปดถึงข้อสิบสาม จะไม่ได้เข้าร่วมงานเลี้ยงนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ถูกจัดการโดยองค์พระผู้เป็นเจ้าในยุคอาณาจักรแล้ว พวกเธอก็จะมีส่วนร่วมในกรุงเยรูซาเล็มใหม่ไปตลอดชั่วนิรันดร์ ดังนั้นการได้รับเชิญมาร่วมงานเลี้ยงสมรสของพระคริสต์ซึ่งจะนำเหล่าผู้เชื่อที่มีชัยชนะเข้าสู่การรับสุขอาณาจักรพันปี ก็คือการได้เป็นสุข เหล่าผู้เชื่อที่มีชัยชนะ ซึ่งได้รับเชิญมาร่วมงานเลี้ยงสมรสของพระเมสสโปดก จะเป็นเจ้าสาวของพระเมสสโปดกด้วย การได้รับเชิญมาร่วมงานเลี้ยงสมรส คือการได้รับเอกสิทธิ์ให้มีส่วนร่วมในอาณาจักรพันปี ในฐานะที่เป็นกษัตริย์ร่วมกับพระคริสต์ เลือกอ่านข่าวสาร ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบสี่ กล่าวว่า เพราะว่าผู้ที่ถูกเรียกก็มาก แต่ผู้ที่ถูกเลือกก็น้อย และวิวรณ์บทที่ สิบเจ็ด ข้อ สิบสี่ กล่าวว่า บรรดาคนที่อยู่กับพระเมสสโปดก คือคนที่ได้รับการทรงเรียก การเลือกสรรและสัตย์ซื่อ การถูกเรียกกับการถูกเลือกนั้นไม่เหมือนกัน เหล่าผู้ที่จะติดตามพระเมสสโปดกไปสู้รบกับผู้ต่อต้านพระคริสต์นั้น ไม่เพียงถูกเรียกแต่ยังถูกเลือกด้วย แม้เราจะมีหลักประกันว่าเราถูกเรียกแล้ว แต่เราก็ยังไม่มีหลักประกันว่าเราจะถูกเลือก หลังจากที่เราถูกรับขึ้นไปแล้ว เราจะยืนอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่หน้าบัลลังก์แห่งการพิพากษา และพระองค์จะตัดสินว่าเรามีคุณสมบัติที่จะถูกเลือกหรือไม่ มีเพียงผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้นที่จะได้รับเชิญให้ร่วมงานเลี้ยงสมรสของพระเมสสโปดก งานเลี้ยงสมรสของพระเมสสโปดกคือสิ่งที่ต่อจากการพิพากษา ณ บัลลังก์แห่งการพิพากษาของพระคริสต์ ถ้าเราไม่ได้รับบำเหน็จ ไม่ได้รับการรับรองจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะไม่พินาศ แต่เราจะต้องได้รับความเสียหาย อย่างที่ได้บรรยายไว้ในหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบห้า ซึ่งกล่าวว่า ถ้าการงานของผู้ใดถูกเผาไหม้ ผู้นั้นก็จะได้รับความเสียหาย แต่ตัวเขาเองจะรอด แต่เหมือนดังรอดผ่านไฟ เหล่าผู้ที่ได้รับความรอดซึ่งได้รับความเสียหาย จะไม่ได้ร่วมงานเลี้ยงสมรสอย่างแน่นอน การพิพากษาณบัลลังก์แห่งการพิพากษาของพระคริสต์ไม่ได้ชี้ขาดว่าเราจะได้รับความรอดหรือพินาศ แต่จะตัดสินว่าเราจะได้รับบำเหน็จจากองค์พระผู้เป็นเจ้า หรือต้องได้รับความเสียหาย ในที่สุดเมื่อพระคริสต์เสด็จมา เหล่าผู้เชื่อที่มีชัยชนะจะร่วมกินเลี้ยงกับพระองค์ในงานเลี้ยงสมรสของพระเมสสโปดก งานเลี้ยงสมรสแห่งจักรวาลที่มีเอกลักษณ์พิเศษนี้จะดำเนินไปเป็นเวลา หนึ่งพัน ปี ในช่วง หนึ่งพัน ปีนั้น คริสตจักรจะเป็นเจ้าสาว และหลังจากที่ หนึ่งพัน ปีนั้นผ่านไปแล้ว คริสตจักรจะเป็นภรรยา ในวันงานมงคลสมรสจะมีเจ้าบ่าวและเจ้าสาว แล้วในวันต่อมาก็จะเป็นสามีและภรรยา อาณาจักรพันปีจะเป็นวันงานมงคลสมรสสำหรับพระคริสต์ ซึ่งเหล่าผู้เชื่อที่มีชัยชนะจะอยู่ด้วยกันกับพระคริสต์เพื่อรับสุขงานเลี้ยงสมรสของพระองค์ในวันนั้น ในกิตติคุณมัทธิวองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายเปรียบเหมือนกษัตริย์ซึ่งเตรียมงานเลี้ยงสมรสแก่โอรสของท่าน และใช้ทาสของท่านไปเรียกเหล่าผู้ที่ได้รับเชิญให้มาร่วมงานเลี้ยง จากนั้นวิวรณ์บทที่สิบเก้าก็กล่าวถึงการสมรสของพระเมษโปดกและงานเลี้ยงสมรสของพระเมษโปดก กรณีนี้บ่งชี้ว่าพันธสัญญาใหม่ไม่เพียงเริ่มต้นด้วยงานเลี้ยงแต่ยังลงท้ายด้วยงานเลี้ยงด้วย ขณะที่เราร่วมการประชุมของคริสตจักรอย่างถูกต้อง เราก็ได้รับสุขการลิ้มรสล่วงหน้าที่มีต่องานเลี้ยงสมรสของพระเมษโปดก ซึ่งเป็นงานเลี้ยงสมรสที่พระเจ้าพระบิดาทรงจัดเตรียมไว้สำหรับพระบุตรของพระองค์ เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมา เหล่าผู้เชื่อที่มีชัยชนะจะรับสุขงานเลี้ยงสมรสของพระเมษโปดก ในงานเลี้ยงสมรสของพระเมษโปดก ผู้เชื่อทั้งหลายจะได้รับสุขส่วนที่พิเศษของพระคริสต์ ในเวลานั้นตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นส่วนที่พิเศษซึ่งให้เหล่าผู้มีชัยชนะได้รับสุข